กันเปื้อนเองไม่เป็นครับ
เอ๊ะ ใส่ยังไงฮะ อ๋ออ๋อเจอแล้ว
หาทางเข้าไม่เจอเหรอครับผม เพราะว่าผมปิดทางออกไว้หมดแล้วครับ
คุณตำรวจครับ เอาละฮะ ผมว่าไม่ได้เป็นแค่เฉพาะแขกรับเชิญแล้วฮะผมก็มีปัญหากับมันเหมือนกันฮะ ทำยังไงครับเนี่ย นี่เหรอมา อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่ใส่ให้น้องนัทก่อนนะครับ นี่ ผมต้องบอกนะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นนะภาพนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าครัวนะครับ
ใช่ครับ
เออวันนี้ต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ นะครับ
limited จริง ๆ ครับผม
นี่เอาน่ารักไหมครับแบบนี้ สลับกันบ้างน้องนัทครับใส่ให้กับคุณแม็กซ์เลยครับ
ใส่
โอ้โห อ๋อมันใส่อย่างนี้เหรอครับ ผมผมยืนหาตั้งนานใส่ยังไง นะฮะ อ่าเอาละ เดี๋ยวรัดตรงด้านหลังให้หน่อยนะครับผมเนาะจะได้ไม่ไม่หลุดออกมานะครับ เออเอาซิเอาซิ วันนี้นะครับเป็นการทำขนม ซึ่งต้องบอกว่าการตกแต่งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องยากนะสำหรับคนที่